Swift Cross คันนี้ SUV ราคาคุ้ม ควรมาปลุกตลาดเมืองไทยไหม ก่อนฟังข่าวนี้นะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ กระแสรถ SUV ในเมืองไทยตอนนี้เข้าขั้นบูมแล้ว เพราะตัวเป้งอย่าง Honda HR-V โฉมใหม่และ Haval Jolion ลงสนามแล้ว แต่ปัญหาคือตลาด SUV เมืองไทยทำตลาดยาก เพราะต้นทุนและราคาจำหน่ายไม่สามารถกดราคาให้ต่ำไปกว่านี้ หรือถูกในระดับใกล้เคียงกับรถเก๋งได้ ทำให้เราเห็น SUV ที่มีไซส์และราคาประมาณ Corolla Cross ซี เอ็กซ์ สามสิบ หรือ HR-V ทำตลาดเต็มไปหมด เพราะถ้ามาเล็กกว่านั้น แต่ถูกกว่านิดเดียวก็แป๊กกันไป สิ่งหนึ่งที่อยากเห็นมากเลยก็คือ อยากเห็นค่ายรถญี่ปุ่นทั้งหลาย กล้าลุยตลาด SUV ที่ยาวแค่ สี่จุดสอง เมตร แต่ทำราคาไม่เกิน แปดแสนห้าหมื่น บาทในไทย ทั้งที่ในตลาดอินโดนีเซียก็เริ่มกลุยทางและสำเร็จกันไปบ้างแล้ว บ้านเราก็มีแค่เพียง Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ที่นำ Ertiga มาดัดแปลงในสไตล์ SUV ซึ่งมียอดขายระดับเรื่อยๆมาเรียงๆ ในเมื่อ Suzuki สามารถทำราคา เอ็กซ์ แอล เซเว่น แค่ เจ็ดแสน บาทกลางๆได้ เราก็ลุ้นอยากให้ Suzuki อาเซียนลุยตลาด SUV ห้าที่นั่งราคา เจ็ดถึงแปด แสนบ้าง ข่าวล่าสุดจากนิตยสาร Best Car ญี่ปุ่นระบุว่า Suzuki ประเทศญี่ปุ่นกำลังซุ่มพัฒนา Swift เวอร์ชัน SUV ที่ใช้ชื่อว่า Swift Cross โดยใช้พื้นฐานร่วมกันกับ All New Suzuki Swift Sport มาพัฒนาต่อยอด แล้วทำไมต้องสร้างบนพื้นฐาน Swift Sport โฉมใหม่ เพราะว่า Swift Sport เนี่ยมันเป็นช่วงล่างที่มีการปรับปรุงให้แตกต่างจาก Swift เวอร์ชันปกติอย่างมาก และมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel drive All Grip มาให้ด้วย ทิศทางการออกแบบ Suzuki Swift Cross มาในรูปแบบ SUV ทรงเหลี่ยมสัน เน้นพื้นที่ภายในห้องโดยสารและความอเนกประสงค์ มีระยะพื้นตัวถังที่สูง การวางตำแหน่ง Suzuki Swift Cross น่าสนใจ เพราะจะมีขนาดใหญ่กว่า Ignis ซึ่ง Ignis ยาวแค่เพียง สามพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร แต่เล็กกว่า Suzuki Vitara ที่ยาว สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร เป็นไปได้ว่า Swift Cross น่าจะยาวแค่ สามพันเก้าร้อย ถึง สี่พันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร เท่านั้น Swift Cross นี้จะเปิดตัวในญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่มีข่าวว่าจะผลิตในอาเซียนหรือไม่ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ